ท่อธารบุญกุศล4ประการ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ห่วงบุญกุศล4ประการนี้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุข ที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ห่วงบุญกุศล4ประการคือ 1. ภิกษุใช้สอยจีวร ของทายกใด บรรลุเจโตสมาธิ ประมาณไม่ได้อยู่ ห่วงบุญกุศล ของทายกนั้นประมาณไม่ได้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ 2. ภิกษุฉันบิณฑบาต ของทายกใด 3. ภิกษุใช้สอยเสนาสนะของทายกใด 4. ภิกษุบริโภค คิลา ปัจจัยเภสัชบริขารของทายกใด